เฮ้ยหิวว่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวไอ้ปืนไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินอะไรนะ
กินก๋วยเตี๋ยว
โอ้วันนี้วันพุธหมอดูไม่ให้กินก๋วยเตี๋ยว
โอ้คุณก็ไม่เชื่อหมอดูหมอดู
อืมเอาไม่เชื่อหมอดูให้เชื่อใคร
หมออุ้มนี่
เฮ้ย
คุณแบมือเดี๋ยวดูลายนิ้วมือให้
อืม
เอ๊ะเชื่อคนง่ายเนี่ย
อืมรู้ได้ไง
ไหนลองกำมือดิลองลุกสิ
นี่ อืม
นั่งสิ
อืม
นั่นไงเชื่อคนง่ายจริงด้วย
เฮ้ยเออว่ะ
อายุเท่าไหร่ปีนี้
ยี่สิบสาม
ปีหน้าระวังจะยี่สิบสี่
เฮ้ยปีหน้ายี่สิบสี่จริงเฮ้ยง่ายต่อ
หลับตาสิ
ตา
มองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
เฮ้ยมองไม่เห็นเลยมืดสนิทโอ้ยเพื่อนโคตรแม่เลยว่ะ
แล้วช่วง ช่วงนี้อย่าเพิ่งขึ้นรถไฟ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่ารางไม่ค่อยดี
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่แล้วแล้วตอนเย็นมึงกลับไงเนี่ย
โอ้ยกูนั่งรถเมล์กลับ
โอ้นั่งรถเมล์โอ้โหกูนี่ไม่เคยได้นั่งหรอกรถเมล์อะ
อืม โธ่อยู่แล้วก็แฟนคุณมารับมาส่งคุณจะได้นั่งรถเมล์ได้ไงแล้ว
ขึ้นทีไรก็ยืนตลอด
ถ้าพูดถึงเรื่องรถเมล์วันก่อนผมประหยัดไปตั้งแต่แปดบาทอ่ะ
เออ เฮ้ยทำไมประหยัดแปดบาท
อ้าวก็ผมวิ่งตามรถเมล์ไม่ได้ขึ้นนี่เสียเงิน
มึงนี่โง่จริงเลยแล้วทำไมมึงไม่วิ่งตามแท็กซี่อ่ะจะได้ประหยัดไปสามสิบห้าบาท
อ่าทำไม สามสิบห้าบาทแค่นั้นเองผมนี่วิ่งตามเครื่องบินประหยัดไปเป็นพัน
เออ เฮ้ย โอ้โห